รีวิวครับผม M62 นะครับผมอัพโบใหญ่นะครับเต็มสเปคนะครับผม วันนี้เราติดตั้งอยู่ที่อำเภอเลาขวัญนะครับผมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมมืดหน่อยนะครับผมพอดีมาถึงช้านิดนึงนะครับก็คันสุดท้ายแล้วนะครับผมที่จะกลับไปร้านก่อนนะครับผม ก็ก่อนปีใหม่นะครับคลิปนี้ สิ่งที่ลูกค้าต้องการของ M62 คือลูกค้าไถผาน3นะครับผม ปกติคันนี้นะครับมันใช้โล4แต่กำลังมันไม่เหลือสิ่งที่ลูกค้าต้องการคือโล4แล้วก็เหลือๆนะครับผมถ้าแรงเกินก็ถือว่าแถมนะครับผม อัพโบใหญ่โครงซิ่งข้อดีของโบใหญ่ถ้าทำถูกสูตรนะครับผม ได้แรง ได้อึดได้รอบลึก แต่ถ้าโบใหญ่ทำไม่ตรงสูตรไม่ตรงสเปคนะครับผม ได้แค่เสียงอย่างเดียวแต่เรื่องอาจจะไม่แรงนะครับผม อันนี้เป็นโครงรถฟอร์ดเพราะว่าลูกค้ามีรถไถฟอร์ดอยู่แล้วนะครับผม โอ้โหเสียงนะครับผม อันนี้ใช้เกียร์ไฮ1นะครับผม เกียร์ไฮ1ลึกกว่าเดิมนะครับไม่ใช่ว่าพื้นที่ที่ไถไว้นะครับก็คือ ลึกนะฮะปกติลูกค้าต้องการแค่โล4นะครับเพราะว่าเดิมๆแบบนี้นะฮะโล4ยังไปเหนื่อยมันต้องเลี้ยงฐาน อันนี้ไฮ1ลูกค้าบอกว่าโอ้โหแรงเกินคาดที่เราคุยกันไว้นะครับผม ก็ฝากลูกค้าทุกคนด้วยนะครับ ไม่ต้องหวังเยอะนะเพราะว่าช่างบางทีทำไปก็กลัวจะไม่แรงถูกใจนะก็บอกว่าหวังไว้น้อยๆ นะครับ โอ้โหไฮล้อมันฟรีเลยนะครับผมมีตู้แอร์นะครับคันนี้ มาดูงานดันหน่อยนะครับ ลองดูงานดันสักหน่อยครับผม เป็นยังไงนะครับผม ช่างโพดเหมือนเดิมขับคันไหนคันนั้น โดนบ่น แรงเหลือๆนะครับผม ก็ถือว่าคันนี้ก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าที่มั่นใจนะครับผม เราลองให้เห็นชัดเจนนะครับผมนี่แหละครับโบใหญ่มันก็จะได้เรื่องความแรงนะฮะ เอายาวๆหน่อย เอายาวๆหน่อย ไฮหนึ่งนะครับผม โอ้ โอ้ โอ้ล้อลอยแล้ว โอ้โหครับผม แรงเหลือๆมหาศาลนะครับ ก็ฝากลูกค้าที่มี62ด้วยนะครับผม เขาเรียกว่าไม่ต้องหวังเยอะนะครับ สวนแรงเกินก็ถือว่าแถม ก็ศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นโอ้ล้อลอยไปเลย เอาไฮหนึ่งนะครับผม ไฮหนึ่งโอ้โหอย่างกับรถเบาเลยนะครับผม ไฮหนึ่งนะครับผมเริ่มเก็บงานประมาณนี้ ก็จะมีลูกค้าสอบถามเรื่องจัดเป็นสปริงสเต็ปพิเศษให้นะครับผมไม่ใช่รอบ 3,500 ไม่ใช่รอบ 4,500 บางคนต้องใส่แข็งเพื่อให้มันแรงเปล่าตรงนี้จะบอกให้นะบางทีรุ่นนี้นะถ้ามันแข็งเกินไปมันจะล้างกันไว้นะครับผมอ่อนเกินไปก็ไม่ดีนะครับผมต้องให้พอดีพอดีนะครับผม สปริงเรามีขายนะครับผมตัวนี้เป็นสปริงตัวรอบ 3,000 นะครับผมต้องบอกว่ารอบ 3,000 รอบ 3,000 มันเหมาะกับรถหนักอันนี้จะบอกไว้เลยเป็นเคล็ดลับการไล่รถนะครับผม คือถ้ารถหนักไม่จำเป็นต้องรอบแข็งเพราะว่าถ้ารอบแข็งปุ๊บมันจะเปิดคันเร่งขึ้นไวคันเร่งขึ้นไวทีนี้ถ้ารถหนักมันจะไม่พุ่งมันต้องค่อยๆเปิดให้เหมาะกับน้ำหนักตัวรถค่อยๆไปนะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆยิ่งมีโบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม แรงมหาศาลนะครับผม เนี่ยตามที่ลูกค้าเห็นแหละครับผม ก็ต้องล้อฟรีกันไปข้างหรือว่าล้อลอยกันนะครับผมถึงจะบอกว่าแรงได้นะครับ ร้านช่างบิ๊กอยู่อำเภอขุนหาญศรีสะเกษนะครับผมใกล้ไกลมันไม่ใช่ประเด็นนะครับผมอยู่ที่ว่าเงินถึงที่ไหนก็ไปได้ นะครับผม นี่แหละครับผมเปรียบเทียบระหว่างเทอร์โบเดิมถ้าเรางบไม่ถึง ผมแนะนำโบเดิมเปลี่ยนสปริงก็พอแล้ว แต่ถ้างบประมาณถึงต้องเล่นให้ถึงนะครับผม เพราะว่าโบใหญ่มันต้องใช้งบแพงนิดหนึ่งเพราะว่าการจะเอาโบใหญ่ไม่ให้ล้อรอบในช่วงต้นแล้วก็โบใหญ่ได้กำลังในช่วงต้นหนักๆมันทำยากนะครับผมส่วนใหญ่โบใหญ่นะครับที่ใส่ไปแล้ว บูทจะช้ากว่าโบเดิมนะครับถ้าทำไม่ตรงสเปคนะครับผม ก็สำหรับ M62 คันนี้ก็จัดให้จุกๆนะครับผม ไฮหนึ่งนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ฝากผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับผม ลองเปิดใจดูนะครับผม ลองเปิดใจค่ายช่างบิ๊กดูนะครับผม เรามั่นใจว่าเราไม่เหมือนใครแน่นอน เช็ครถก่อนเพราะว่าดึกแล้วนะครับผม จะส่งงานลูกค้านะครับผม ความแรงก็ตามที่เห็นนะครับผม เดี๋ยวเช็ครถลูกค้าก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม